คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาครับเช้าวันเสาร์โดยวันนี้มีลงสนามทั้งหมด ห้า คู่และ สอง คู่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจารย์เจ เอ็น บี เอ ครับคู่แรกการพบกันระหว่างดัลลัสวิงเจอกับอีน่าฟีเวอร์ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับแอตแลนตาดรีมครับเจอกับมินเนโซตาลินส์โดยทั้งสองคู่ทำการแข่งขันตอน หกโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยตอนเช้าครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์สองคู่นี้สรุปผลงานหน้าช่องครับก็เรียกได้ว่าน่าผิดหวังสำหรับเช้านี้ครับโดยคู่แรกอินเดียนาฟีเวอร์เจอกับ แอล เอ Spark ครับ ซึ่งก่อนแข่งคู่นี้สกอร์สูงต่ำเปิดมาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครับก็แนะนำให้ไม่เลือกฝั่งในคู่นี้ครับเนื่องจากวันนี้อาจจะมีพลิกล็อกครับซึ่งก็พลิกล็อกจริงๆด้วยครับแต่สกอร์สูงต่ำก็ดันจบต่ำซะอีกครับ เจ็ดสิบห้าต่อแปดสิบห้า ฟีเวอร์แพ้คาบ้านแบบเหลือเชื่อครับสกอร์รวมแค่หนึ่งร้อยหกสิบเท่านั้นไม่สามารถข้ามราคาเปิดได้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คู่แรกกราบขออภัยครับส่วนคู่ที่สองเปิดมาค่อนข้างต่ำครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบประมาณนี้ครับช่วงเวลาทำคลิปก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามครับคู่นี้แนะนำให้เล่นสกอร์ต่ำครับแต่สุดท้ายก็ซัดกันน่วมตั้งแต่ควอเตอร์แรกยันควอเตอร์สุดท้ายและเจ้าบ้านลาสเวกัสเอชครับก็แพ้พลิกล็อกคาบ้านให้กับวอชิงตันมิสติก จบด้วยสกอร์ แปดสิบสามต่อเก้าสิบสี่ สกอร์รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับก็จบด้วยสกอร์สูงกราบขออภัยผลงานไม่ดีในเช้านี้ครับ ไปเริ่มกันใหม่ในเช้าวันใหม่ครับดัลลัสวิงเจอกับอินเดียนาฟีเวอร์ โดยเจ้าบ้านดัลลัสวิงครับวันนี้ก็นำโดยเอริเกโอกุนบาวาเล่ ดิจนายคาริงตันครับเพียชบีเกอร์ นาลิซาสมิธและมายิชาไฮส์เอเลนครับ ส่วนทางด้านอินเดียนาฟีเวอร์ครับนำโดยสาวสวยซุปตาเครนตินคลาร์กเคลซี่มิเชล เล็กซี่ฮอลครับนาตาชาฮาวเวิร์ดและอาริยาบอสตัน โดยดัลลัสวิงครับอยู่อันดับเจ็ดครับชนะสี่แพ้ถึงสิบสองเกม ส่วนอินเดียนาฟีเวอร์ครับผลงานไม่ดีครับชนะเจ็ดแพ้แปดร่วงลงมาอยู่อันดับสี่ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้ชื่อชั้นก็ต้องบอกว่าฟีเวอร์ดูดีกว่าอยู่แล้วครับ แม้ผลงานเกมล่าสุดดัลลัสวิงจะสามารถเอาชนะทีมแกร่งอย่างแอตแลนตาดรีมได้ก็ตามครับ แต่ถ้าเทียบกันตามฟอร์มครับเกมนี้อินเดียนาฟีเวอร์ก็คงน่าจะสามารถบุกมาชนะได้ครับคงไม่แพ้สองเกมรวดและสามแต้มที่เปิดมาก็สมเหตุสมผลยืนฝั่งอินเดียนาฟีเวอร์ ไปกันต่อครับที่หนึ่งคู่แอตแลนตาดรีมเจอกับมินเนโซตาลินส์ ซึ่งคู่นี้แอตแลนตาดรีมครับนำโดยอาลิชาเกรย์ครับเรียนฮาวเวิร์ดจอร์ดินแคนาดาบริตนีย์กรินเนอร์ครับแล้วก็เบรียนาโจนส์ ส่วนทีมเยือนมินเนโซตาลินส์ครับนำโดยเคล่าแม็กไบรด์ครับคอตนี่วิลเลียม นาฟิซ่าคอยเลอร์และอาลาน่าสมิธครับรวมถึงบริเจตคาเลนตันสาวสวยยืนเซนเตอร์คอยรีบาวใต้แป้น ผลงานซีซั่นนี้แอตแลนตาดรีมรั้งอันดับสองครับชนะสิบแพ้ห้า ส่วนมินเนโซตาลินส์เป็นอันดับหนึ่งของสายตะวันตกชนะสิบสองแพ้แค่สองเกมเท่านั้น โดยคู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีครับแอตแลนตาดรีมได้เปรียบเพราะเล่นในบ้านส่วนมินเนโซตาลินส์มีฟอร์มซีซั่นนี้ที่โดดเด่นกว่าครับและในคู่นี้ครับทีมเยือนครับทุกสำนักมองว่าเป็นต่ออยู่ประมาณหนึ่งแต้มเท่านั้นครับก็เสียวๆอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าเรทราคาเปิดมาค่อนข้างแปลกครับวันนี้ผมก็เลยมองว่าแอตแลนตาดรีมเจ้าบ้านครับก็น่าจะสู้ได้ครับด้วยฟอร์มในซีซั่นนี้ที่เล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยม วันนี้ครับก็น่าจะเลือกยืนฝั่งเจ้าบ้านครับกัดฟันเลือกไปครับทัศนะจารย์เจ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เล่นห้าคู่ ผมให้ทัศนะไว้สองคู่คู่แรกเลือกยืนฝั่งอินเดียนาฟีเวอร์น่าจะคืนฟอร์ม ส่วนอีกหนึ่งคู่ชอบเจ้าบ้านแอตแลนตาดรีมน่าจะสู้กับลินส์ได้อย่างเมามัน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ